สวัสดีครับ ผมณัฐพัฒน์นิรันดรนะครับ วิศวกรส่วนงานเทคนิคบริษัทสามมิตรออโตพาร์ทวันนี้จะมาสอนวิธีการวัดแหนบรถยนต์เบื้องต้นนะครับ เพื่อให้ง่ายในการสั่งซื้อและถูกต้องตรงตามความต้องการของลูกค้า ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการวัดแหนบบ้างนะครับ ตลับเมตร เวอร์เนียร์ ฟุตเหล็ก ปากกา marker สายเอ็นหรือเชือก สมุดจดบันทึกรายละเอียด 1. ไซส์หรือขนาดของเหล็กนะครับ หลักๆเราจะวัด 2 อย่างนะครับ ก็คือหน้ากว้างและความหนาของแหนบนะครับ อย่างแหนบตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่หน้ากว้าง 60 มิลลิเมตร การวัดความหนาของแหนบนะครับ ในการวัดความหนา แนะนำให้วัดในบริเวณตำแหน่งที่ใกล้ๆรูสะดือนะครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้แหนบที่ผ่านการใช้งานมาแล้วจะเกิดการเสียดสีน้อย และจะเกิดการผุกร่อนน้อยที่สุดนะครับ แหนบตัวนี้นะครับ ความหนาอยู่ที่ 10 มิลลิเมตร 2. การวัดความยาวหรือ span ของแหนบนะครับ ในการวัดแหนบเราจะแบ่งออกเป็น 2 ด้านนะครับ คือ span ทางด้าน A และ span ทางด้าน B span ทางด้าน A ก็คือด้านที่หันหน้าออกทางหน้ารถนะครับ span B คือด้านท้ายรถนะครับ โดยในการทำการวัด เราจะทำการ mark ตำแหน่งรูสะดือในบริเวณสันของแหนบก่อนนะครับ เราจะ mark ที่จุดกึ่งกลางนะครับ จากนั้นจะทำการวัด span นะครับ โดยการวัดจะเริ่มวัดจากจุดกึ่งกลางของหูแหนบนะครับ วัดตามสันมาจนถึงบริเวณกึ่งกลางรูสะดือที่เราทำการ mark ไว้นะครับ แหนบตัวนี้ span ด้าน A อยู่ที่ 610 มิลลิเมตรนะครับ ต่อมาเราจะทำการวัด span ด้าน B นะครับ โดยเริ่มจากจุดกึ่งกลางของรูสะดือนะครับ วัดตามสันมาที่จุดกึ่งกลางของหูแหนบนะครับ ตัวนี้ span ด้าน B จะอยู่ที่ 750 มิลลิเมตร 3. การวัดหูแหนบนะครับ โดยเราจะวัด diameter ด้านในของหูแหนบนะครับ การวัดนะครับให้ทำการวัด 2 จุดนะครับ โดยเป็นเส้นทแยงมุมต่อกัน แหนบตัวนี้นะครับ หูอยู่ที่ 30 มิลลิเมตรครับ 4. การวัดรูสะดือของแหนบนะครับ รูสะดือของแหนบตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรนะครับ 5. การวัด camber หรือความสูงของแหนบนะครับโดยเราจะทำการนำเชือกหรือเอ็นนะครับมาขึงที่จุดกึ่งกลางของหูนะครับพาดไปที่จุดกึ่งกลางของหูอีกฝั่งหนึ่งแล้วนำไม้บรรทัดหรือฟุตเหล็กนะครับวัดที่ตำแหน่งที่รูสะดือนะครับ แหนบตัวนี้นะครับความสูงของแหนบจะอยู่ที่ 95 ครับ เมื่อเราได้วัดและจดบันทึกข้อมูลเรียบร้อยคุณลูกค้าสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปสั่งซื้อแหนบรถยนต์ได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้เลยครับ